แม่โขงเอกนาวาครับ ตัวเรือของเจ้าแม่บัวลอยครับ มิลินคิงนาวาตัวเรือของเจ้าแม่สายฝนครับ ซึ่งเป็นตัวเรือของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ฝีพายอันนี้ไม่แน่ใจครับ
แม่โขงนาวาถ้าชนะเที่ยวนี้ก่อนจะมีโอกาสสดใสเข้าไปในห้องห้องชนะเลิศส่วนมิลินคิงนาวาต้องชนะอย่างเดียว
ออกมาพร้อมกันครับ
จับกรรมการไม่รอช้าสัญญาณปีบแผลแป๊บปล่อยหัวเที่ยวหนีออกมารอบน้ำแดงในนามของแม่โขงเอกนาวาจากนครปฐมด้วยกับเรือตี
คนละอย่างเลยคนละอย่างเลย
แบงค์สวรรณเขตมาในนามเรือมิลินคิงนาวารถนาวาเปิดเปิดสายแดงแสงมาเลยเปิดสายแดงแสง
บอลคนละอย่างเลย
แม่โขงเอกนาวานครปฐมเปิดไล่อัดไล่ไล่กี้ไล่ไข่ไล่กี้สีแดงมิลินคิงนาวาได้หรือไม่ได้ ดูสิว่าเรือนี้ลงน้ำแดงในน้ำเรือนี้เรือนี้ไม่ของเอกนาวาตะโกนตะนี้ตะโกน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 ลงน้ำลงน้ำแดงเรือนี้แม่ของลงน้ำมิลินคิงนาวาเอาเรือนี้แม่ของเปิดเผยแสงแสง
คนได้ใส่มาเสิร์ฟอ่ะมีอยู่แต่ว่า
จากสองสาวสาวไทยจะเร็วกว่ากัน
เอานอนละสิ่งนี่เอาเป็นวิดีโอ
สู้แม่โขงไม่ได้ครับ แม่โขงน่าจะวางเครื่องใหม่ครับวันนี้ครับ